สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมได้นำรูปหล่อหลวงปู่พิมพาครับ วัดหนองตางู นำให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พระองค์นี้เป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับ จัดสร้างทางวัดหนองตางูนะครับโดยตรงนะครับ เดี๋ยวลองชมกันไปนะครับ แล้วเราค่อยมาคุยเรื่อง รายละเอียดกัน พระองค์นี้เดิมมันก็จะไม่ได้มีงาอยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นองค์หลวงปู่นี่ครับแต่งาเนี่ย ผมนำมาติดเองครับ ใช้กาวติดไว้ ก็เลยไม่อยากแกะออกนะครับเพราะว่าผม มีงาอยู่ปลายงา แขนงงาครับ อันเล็กๆก็เลยเอามาติดไว้กันงาหายด้วยครับก็เลยมาติดเดี๋ยวหลวงปู่ไปเลี่ยมพลาสติกก็ เลี่ยมพร้อมงาไว้เลย กะใช้งาด้วยแล้วก็มีหลวงปู่พิมพาใช้ร่วมด้วย มีหลวงปู่คุ้มครองด้วย เรื่องของเรื่องก็กลัวงาจะหล่นหายนะครับบางทีเราไม่รู้ไว้กล่องไหนเนาะเวลาเราหาก็ไม่เจอ เราก็เลยกลัวหายก็เลยเอากาวติดไว้กาวลอกได้ครับมัน ไม่เสียหายเนื้อพระนะครับแต่ว่าไม่อยากลอกก็เดี๋ยวเราคุยเรื่องรายละเอียดกันก็แล้วกัน จะเป็นรูปหล่อนะครับเนี่ย พระรุ่นนี้จะมีอยู่3พิมพ์ครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ มีชื่อหลวงปู่นะครับอยู่ด้านล่างครับหลวงปู่พิมพานะ พระองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับนี่พายเงินก็จะอยู่ด้านล่างหน่อย ด้านบนดำๆนั่นเป็นผิวไฟนะครับจากบล็อก ไม่ได้ขัดผิวไม่ได้แต่งผิวนะครับเดิมๆลักษณะคือเอาทุบออกจากบล็อกก็เนื้ออย่างไหนก็เอาอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นรูปหล่อฉลองอายุ90ปีนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่น90ปีนี่ก็ผม พบเจออยู่หลายๆรุ่นเช่นกันแต่ว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่นรูปหล่อ90ปีนะครับฉลองอายุ90ปีครับ มีอยู่3พิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก ที่พบเจอนะครับมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก เดี๋ยวมีรูปภาพนะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับ ทางชมรมเขาได้รวบรวมไว้แล้วถ่ายภาพไว้ผมก็ต้องขออนุญาต นำภาพมาแนบด้านท้ายนะครับเพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ สังเกตดูแล้วก็พบเจอก็จะมีเป็นเนื้อเงิน เนื้อทองคำ เห็นก็โชว์กันอยู่เรื่อยๆนะครับผมมีแต่เนื้อเงินครับ แล้วก็เนื้อทองเหลืองนะครับพบเจออยู่ครับ พระจะมาพร้อมกล่องนะครับพอดีกล่องไม่ได้เอามาเทียบ ไม่ได้มาใส่เพราะใส่ไม่ได้เพราะว่า ผมติดงาไปแล้วเอางามาติด หลวงปู่ ตั้งใจเอาไว้ใช้ครับ ไว้ใช้ไว้บูชาบารมีหลวงปู่ อาจจะตะแคงให้ดูหน่อยนะ ให้ดูแต่ละมุมนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูด้วย สักรอบนึงเนาะ รูปหล่อฉลองอายุ90 ปี ประมาณนี้นะครับ ชัดเจนนะครับข้อมูลชัดเจนนะครับถึงได้นำมาพูดคุยกันครับ หากผิดพลาดประการใดสามารถทักท้วงและสอบถามกันได้นะครับ ก็พบเจออยู่เรื่อยๆนะครับรุ่นนี้ก็ยังเจออยู่ จะหมุนให้ดูตอนนี้ก็ชมด้านหลังครับ อันนี้เป็นด้านหลังหลวงปู่นะครับ คราบบล็อกคราบเป้าคราบไฟก็ยังอยู่นะครับ องค์พระจะติดดำๆหน่อยแต่เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้ เช่นกันแหละครับผมก็เช่ามาจากกลุ่มก็นานแล้วครับบูชาไว้ พอดีมีงาอยู่เลยเอามาติดให้หลวงปู่นั่งงา นั่งปลายงานะครับ ติดไว้แล้วก็จะไปเลี่ยมพลาสติกแล้วก็จะมาใช้ ห้อยคอนะครับ ก็จะได้มีงาติดตัวไปด้วย กลัวงาหายครับ วางไว้ไปทั่วเนาะเราพระเรา มีหลายแบบหลายอย่างแล้วก็ไว้หลายตู้หลายมุม เวลาหาก็หาไม่เจอก็เลยเอามาติดไว้ สวยงามนะครับองค์นี้ครับผิวเดิมเลยครับ มีกล่องพร้อมนะครับครบ แต่ไม่ได้นำกล่องมาให้ชมเฉยๆนะครับ เราชมแต่เรื่องรูปหล่อนะครับรูปพระครับ ขออนุญาตหมุนนะครับ ขออนุญาตใช้ไม้ด้วยนะ หมุนให้ชมกันไปนะครับ ไปหลุดมือครับ เห็นนะครับ กิ้งครับงากลม งากลมไปทำให้กิ้งครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ดำๆขาวๆนั่นคราบบล็อกคราบไฟนะครับ ท่านใดมีก็นำมาเทียบนะครับมาดูได้ด้านหลังจะเขียนว่า ครบรอบ90 ปีนะครับ เดี๋ยวนะครับจะขยับให้ดูนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้ ผมก็เช่าบูชาจะเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ จึงมีโอกาสก็เอานำมาเสนอมาถ่ายแล้วก็เผื่อมีท่านใดอยากรู้ก็เอามาอ่านมาดูมาชมก็ จะได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดเป็นเบื้องต้นกันไปนะครับ บางท่านก็ไม่รู้ก็จะได้ มาสอบถามหรือมาดูก็ได้รู้กันไปนะครับ รุ่นนี้ฉลองอายุ 90 ปีนะครับมีเนื้อเงินเนื้อทองเหลือง แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ จัดสร้างปี 2540 นะครับ พระรุ่นนี้ออกปี 40 นะครับ ทันหลวงปู่แน่นอนนะครับหลวงปู่ปลุกเสกแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นฉลองอายุ 90 ปี บารมีหลวงปู่พิมพาธรรมวโรนะครับ ผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับมีโอกาสก็เช่าไปเรื่อยๆ เจอชุดไหนใครเอามาออกมาให้บูชา เราสะดวกเราก็จะเช่านะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีหนึ่งรุ่นเลยนะไม่ชมเดี๋ยว ด้านก้นพระนั่นผมนำภาพพระของ ท่านอื่นนะครับเอามาให้ประกอบให้ชมถือว่า ให้รับรู้ว่าเป็นเพียง ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับของผมเองไม่ได้ถ่ายรูปไว้แกะไม่ได้นะครับ กาวติดแน่นนะครับ ลักษณะก้นก็จะเป็นถ้วยนะครับก้นถ้วยเดี๋ยวก็ดูท้ายคลิปนะครับจะมี รูปภาพวัตถุมงคลของหลวงปู่พิมพาด้วย จดจำนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับจัดสร้างปี 40 นะครับ เดี๋ยวดูรูปภาพนะครับของทางชมรมพระเครื่องหลวงปู่พิมพานะครับ พวกท่านเขารวมๆไว้ถูกต้องนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าทำได้ถูกต้องนะครับ ดีมากเลยครับ อันนี้ก้นถ้วยนะครับก้นจะเป็นถ้วยๆอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ภาพพระองค์นี้นะครับของท่านอื่นครับขออนุญาตใช้ภาพหน่อยนะครับ สำหรับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ